มา มาประเมินตัวเองด้วย selfquiz ดูซิว่า สิบห้า ข้อจะได้กันกี่ข้อครับ ชุดนี้เน้น สอง เรื่องก็คือ modal verb แล้วก็ conversation question
ข้อ หนึ่ง แปลได้ว่าอย่าตะโกนไปที่สัตว์แล้วก็ปลุกพวกเขาตื่น ข้อนี้ก็ต้องตอบ can't ข้อ สอง ชอบอันไหนที่สุด สีเขียวหรือสีแดง B เขาก็ตอบว่าสีแดง ถามแบบนี้ก็ต้องตอบ which ครับ ข้อ สาม จะถามว่าอะไรคนตอบถึงตอบว่าวันละครั้ง ตอบว่า how often do you go to Bangkok ข้อ สี่เขาถามว่ากระเป๋าราคาเท่าไหร่ ก็ต้องตอบว่า ห้าสิบ บาท ข้อ ห้า สอง ประโยคเป็นเหตุเป็นผลต่อกัน คุณยังทำการบ้านไม่เสร็จ คุณก็ไม่สามารถดูทีวี ข้อ หก สันติพูดอิตาเลียน แล้วก็ French กริยาช่วยข้อนี้ต้องใช้ can ข้อ เจ็ด ต้องถามว่ายังไง คนตอบถึงจะตอบว่ามันเป็นเสื้อของน้องชายของฉัน ตอบ whose shirt is it ข้อ แปด ถามมีเรื่องอะไร คนตอบก็บอกฉันปวดฟัน ข้อ เก้า ต้องถามด้วยอะไร นักท่องเที่ยวชอบกรุงเทพ แล้วก็ตอบว่าเพราะอากาศดีมาก คำถามก็คือ why ข้อ สิบ ถามเรื่องการไปโรงเรียน คนตอบว่าฉันเดินไป ข้อนี้ตอบ how ข้อ สิบเอ็ด A ถาม ฉันยืมรถคุณได้ไหม B ตอบ แน่นอน นี่กุญแจ ข้อ สิบสอง ถามรับกาแฟเย็นไหม คนตอบเขาก็ตอบ yes please ข้อ สิบสาม ถามเรื่องกระเป๋านักเรียน ตามด้วยคำว่ามันเป็นสีดำ ดูจากตัวเลือกแล้วข้อนี้ก็ต้องตอบ what color ข้อ สิบสี่เขาถามเรื่องข้าวเย็น คนตอบบอก at half past six ดูจากตัวเลือกแล้วต้องตอบ what time ข้อ สิบห้า เราไม่สามารถเอานมออกจากตู้เย็น เพราะ milk นับไม่ได้ ข้อนี้ก็ต้องตอบ any เป็นกำลังใจให้ทุกคนครับ สวัสดีครับ